ท่านรองครับ วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยครับ
สวยทุกวัน
สวยทุกวัน <laughs> โอ้โห เห็นข้างหลังยังสวยเลย อืม
บางทีสิ่งที่เธอคาดคิดว่าฉันจะตอบฉันก็ไม่ตอบหรอกนะ ฉันก็จะตอบแบบอื่น
<laughs> แบบอะไรนะ
แบบอื่นที่เธอคาดคิดไม่ถึง
เออ
ใช่
อืม
ถ้าเธอคิดว่าฉันจะตอบอะไรฉันก็จะพลิกเธอ พลิกแบบให้เธอคาดไม่ถึง
แล้วนี่กลับดึกไหม
ไม่ดิ
ไม่ดึก เนื่องจากไปนั่งเฝ้าคนกินเหล้า
ไปดูผู้ชายร้องเพลง
ไปดูเลยนะ
ผู้ชายร้องเพลง
เดี๋ยวจะโดน
คุณดนตรี
ไปทำงานกันครับ